เฒ่ามาแล้วก็ยากจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อ้าว อันนี้คือหมุนติ้วๆ ว่าสิเบิดเน็ตอีกซะติหั้นนี่ เครื่องนี้ก็ขึ้นไลฟ์บ่ทันได้ สงสัยสิได้ไปเติมเน็ตอีกแล้วบัดนี้เนาะ สิเน็ตเบิดไวแท้ คือหัวแต่ไปเติม ไปเติมเบิ่งวันที่เท่าใด มันสิมาเบิดไวแท้ หมุนติ้วๆ ของเขาของโตเนาะ หมุนนี่เนาะ มื้อคืนจักไปนอนทับอิหยัง หม้องนี้เป็นแผลเลย เจ็บเจ็บ นอนทับอิหยัง เจ็บคักเจ็บแน่ <coughs> มื้อคืนนี่ว่าสิรีดผ้าให้เขามันแล้วเบิด ก็รีดบ่แล้ว อยู่ซื่อๆ ก็สิตายเขาบ่ได้แท้ มันสิตายก็บ่ยากคือเขาว่าอีหลีตั่วเนาะพี่น้อง วินหัวหน้ามืด ธรรมดาสิรีดผ้าเขาแล้วบ่แล้วเลยมื้อคืน บ่ได้รีด รีดผ้าไม่เสร็จ ฝนหัวแต่ตกเซาหว่างหั้นเด้ ฝนอยู่กรุงเทพฯ อยู่พระราม 6 ตอนนี้หยุดแล้วฝน หว่างหั้นตกจากๆ มา ช่วงนั้นฟ้าร้องตึมตั้มตึมตั้มอยู่ก็บ่ได้ไปถ่าย หัวแต่ไปถ่ายหว่างใดๆ นั่นน่ะ ยังบ่ทันได้โหลดลงคลิปอยู่นี่ เก็บภาพไว้ยังบ่ทันได้โหลดลงคลิปอยู่ ไปถ่ายวิดีโอไว้ว่าหั้น ตอนนั้นฝนแฮงๆ ก็บ่ได้ไปถ่ายดอก ย้านฟ้าพี่น้อง ฟ้าก็ฮ้องแฮงๆ งวดก่อนนี่ไปถ่ายจั่งซี้ล่ะ โทรศัพท์หลุดมือ ฟ้ามันแป๊บ หลุดมือหน้าปัดแตกเบิดเลย นี่ก็ไปเปลี่ยนนั่นใหม่ ใช้โทรศัพท์ดูหลาย โทรศัพท์ก็เบิด แบตเตอรี่ก็บวม ได้ไปเฮ็ดซื้อใหม่เบิดซุแนวเลย ซื้อโทรศัพท์ใหม่ เปลี่ยนเทิงแบตเตอรี่ใหม่ แต่เปลี่ยนแบตมานี่สามอันแล้ว อันละพันพู้นน่ะ ค่าเปลี่ยนแบตพี่น้อง เปลี่ยนแบตก็ 1,000 พู้นเด้ อันนี้ก็ไปเปลี่ยนมาใหม่นี่ อันนี้ก็เปลี่ยนมา 1,000 อันเครื่องอันไลฟ์สดอยู่นี่ก็ไปเปลี่ยนมา 1,000 แต่ว่าเครื่องนี้ซื้อใหม่ เครื่องนี้ซื้อใหม่ เครื่องนี้ซื้อใหม่ เอาเคียงเก่าไปเทิร์นเอาเคียงใหม่มา เขาเจ้าบอกว่าบ่ต้องซื้ออันให้เทิร์นเอาว่าซั่นเขาเจ้าว่า ก็เลยไปเทิร์นเอา อัน คิดแล้วคิดไปคิดมาก็4,000กว่าคือเก่าจักเทิร์นแนวใด4,000กว่าคือเก่า ตอนที่แรกก็ว่า อันเงินที่สะสมเฮาอันที่เฮาซื้อเน็ตเขานี่ล่ะมันเป็นเงินสะสมพี่น้องซุมเขาว่าอั่น เงินสะสมจากอันนั่นล่ะเฮาก็บ่ได้ใช้จักเที่ยเฮาบ่ได้ไปกดเอาจักเที่ยมันก็เลยได้หลาย เฮาใช้มาหลายปีเลยก็เป็นพันพู้นเดะเงินเฮาสะสมไว้เป็นพันสองพัน บัดนี้เขาก็เลยเอามาตีใส่เคียงเงินฟรีซุมอั่นเขาอั่น ให้เฮานั่นน่ะเขาเว้าให้ฟัง เขาก็เลยว่าสามารถซื้อเคียงได้ว่าซั่นว่า ก็เลยว่าเอาคันซื้อเคียงได้ก็เฮ็ดให้โลดว่าซั่นดอกบอกเจ้าของร้านเขาเฮ็ดให้อัน สาขาทูนี่ล่ะอยู่บิ๊กซีอะ เขาก็เลยว่าเป็นอันว่าซื้อเป็นพัน พันเท่าใดน้อเขาบอกอยู่ เอาเงินให้เขา2,000เขาทอนมาให้จักบาทบ่ก็ลืมแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็มาคิดค่านั่นค่านี่คิดไปคิดมาก็4,000กว่าคือเก่า <laughs> คิดไปคิดมา4,000กว่าคือเก่า คิดหักหน้าหักหลังหักนั่นหักนี่ก็4,000กว่าคือเก่าเอาไปเอามาก็เลย4,000ก็4,000นั่นแหละ